แค่หนูกับป้าเท่านั้นนะ
ค่ะแค่หนูกับป้าค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ฉันได้ยินคุณเบอร์ดี้พูดถึงความในใจของเธอออกมา มันอาจจะทำให้เธอรู้สึกสบายใจขึ้น แต่ฉันไม่อยากให้หนูซาต้องมาได้ยินเรื่องแบบนี้ เธอยังเด็กเกินไปนะคะ
ฉันต้องการอยู่กับเดวิดตามลำพัง แอดดี้ไม่อยากให้ซานได้ยินเรื่องแบบนี้ เธออยากเห็นซานเป็นเด็กไร้เดียงสาอยู่ตลอดเวลา
เหมือนกับเบอร์ดี้ตอนที่อายุเท่าเธอใช่ไหมครับ
ใช่เหมือนกับเบอร์ดี้ตอนอายุเท่าเธอ จะทำไมเราจะต้องไปปิดบังเธอด้วยล่ะ ให้เธอรู้ให้เธอเห็นให้เธอได้ยินนะมันดีกว่านะ
แต่ผมว่าซานเธอโตเป็นผู้ใหญ่มากแล้วนะครับเธอพร้อมแล้วครับสำหรับเรื่องแบบนี้
เธอคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ครับ
ดีมาก ฉันพยายามจะทำให้ซานรู้ว่าเธอควรจะทำอะไรบ้าง แต่ว่าเวลาของฉันมันก็เหลือน้อยเหลือเกิน บางทีเธออาจจะเกลียดฉันก็ได้เมื่อฉันตายไปแล้ว
เธอคงไม่หรอกครับ
มีเธอเพียงคนเดียวเท่านั้นนะเดวิดที่ซานจะพึ่งได้ และเธอเป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ฉันไว้ใจ
คุณโฮเรสหมายความว่า
ฉันให้คุณซอฟาเลอร์ทำพินัยกรรมใหม่แล้วเมื่อวานนี้ พวกเขาจะไม่สามารถฟ้องร้องเธอได้เธอจะเป็นผู้ดูแลที่ถูกต้องตามกฎหมายของศาล ฉันว่าฉันดูคนไม่ผิดนะ เข้าใจ และจะปฏิบัติตามความปรารถนาของฉันใช่ไหม
ใช่ครับ
ดีมาก ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งอยู่ที่นิวยอร์กนะเขาเป็นนักหนังสือพิมพ์ใหญ่นะ ถ้าเธอว่างเมื่อไหร่เธอขึ้นไปหาเขาได้เลยฉันเขียนไปบอกเขาแล้วเขาจะดูแลเธอเองชื่อและที่อยู่ของเขาฉันฝากไว้ที่คุณฟาเลอร์
กลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว
ผมเข้าใจครับ
เป็นยังไงบ้างเขา
เรียบร้อยครับผมพูดถูกต้องตรงตามคำสั่งของคุณทุกประการผมบอกเขาว่าคุณโฮเรสขอบใจมากที่คุณส่งกล่องนิรภัยมาให้โดยปลอดภัย และผมยังบอกอีกว่าหลังอาหารค่ำให้คุณไปหาเขาที่บ้านพาคุณซอฟาเลอร์ทนายประจำตัวของเขาไปด้วย แล้วผมก็ต้องเช็ดมือ เพราะผมต้องเช็ดมือให้สะอาดทุกครั้งหลังจากที่พูดโกหก แล้วตอนนั้นน่ะคุณลีโอ ก็ลุกขึ้นแล้วก็ถามผมว่ากล่องอะไรแกพูดถึงกล่องอะไร
อย่างนั้นจริงๆเหรอเขา
ใช่ครับคุณลีโอยังบอกว่าเขามีธุระด่วนเขาจะต้องรีบกลับบ้านแต่คุณแมนเดอร์ บอกให้คุณลีโอนั่งลง แล้วทำงานของตัวเองต่อไปให้เสร็จแล้วเลิกทำตัวมันเป็นเจ้าของที่นี่สักที คุณลีโอก็เลยนั่งลง แล้วก็ทำงานของตัวเองต่อไป แต่อย่างที่ผมว่า คุณแมนเดอร์เขางงมากเลยที่คุณบอกเขาไปอย่างนั้นน่ะ เพราะเขาเป็นคนที่รู้เรื่องกล่องนี้ดีที่สุดเนื่องจากเขาเป็นคนนำกล่องมาให้คุณในตัวเขาเอง แต่เขาไม่ยักเขาว่าอะไร ไม่เหมือนกับผมเลย
ลีโอเขาพูดถูกรู้ไหม ลีโอมีธุระด่วนที่จะต้องรีบทำ หวังว่าคุณแมนเดอร์สคงจะไม่หน่วงเขาไว้นานเกินไปหรอกนะ คุณเรจิน่ากลับมาแล้วสิ
ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
แต่ว่าฉันยังมีเรื่องอยากจะพูดกับเธออยู่นะ เอาอย่างนี้เธอมาทานอาหารเย็นกับเราสิจะได้คุยกัน แต่ว่าหวังว่าคงจะไม่ลืมเรื่องที่พูดกันวันนี้นะ
ครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับคุณโฮเรส
เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าคุณก็จะอยู่แต่ในส่วนของคุณ และฉันก็จะอยู่แต่ในส่วนของฉัน ไม่ยุ่งเกี่ยวกัน ห้องนี้มันเป็นส่วนของฉัน วันหลังอย่าได้เข้ามาอีก
ไม่อีกแล้ว
ฉันจะเรียกขาให้มาพาคุณออกไป
ก่อนที่คุณจะทำอย่างนั้นผมอยากจะให้คุณได้รู้ไว้ก่อนว่า ในที่สุดเราก็ได้ร่วมลงทุนกับบริษัทฮับบาทซันและมาแชลอุตสาหกรรมเรียบร้อยแล้ว
อะไรนะ นี่คุณพูดเรื่องอะไร ทำไมไม่เห็นมีเป็น คุณเปลี่ยนใจตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
ผมไม่เคยเปลี่ยนใจ ผมไม่ได้เป็นคนเอาเงินไปลงทุนหรอกนะเงินมันไปลงให้กับผมเอง 88,000 เหรียญในกล่องนิรภัยนั่นมันหายไปแล้ว กล่องนั้นนั่นไงมาดูให้เห็นกับตาตัวเองสิ พันธบัตรนั้นมันใช้คล่องพอๆกับเงินเชียวนะ
นี่เล่นตลกอะไรกัน
ผมไม่ค่อยได้เปิดกล่องออกตรวจดูบ่อยนักหรอก แต่เมื่อ2-3 วันก่อนผมได้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง
ไม่ต้องอ้อมค้อมนะฉันอยากจะรู้เรื่องตามตรง
ผม ก็กำลังจะพูดอยู่นี่ไงเราอย่าขัดจังหวะผมสิเลจิน่า ผมได้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง ผมก็เลยเปิดกล่องออกดู 88,000 เหรียญนั้นมันหายไปแล้ว
นี่คิดว่าฉันบ้าพอจะเชื่อเรื่องวันนี้ด้วยเหรอ
อยากจะเชื่ออะไรก็เชื่อเถอะ
แล้วมันหายไปไหน
เดาเอาว่าเข้าไปอยู่ในกระเป๋าของคุณมาแชลที่ชิคาโกเรียบร้อยแล้ว
ไปได้ยังไงล่ะ เดินไปเอง ประสาทหรือเปล่า
ลีโอเป็นคนขโมยออกไปกันสิ
ฉันไม่เชื่อ
ผมพอจะเดาได้นะ ถึงแม้ผมจะไม่ได้เห็นด้วยตาของผมเองก็ตามทีสุภาพบุรุษหนุ่มคนนี้คุณที่คุณพยายามจะเอาลูกสาวของเราไปแลกกับความมั่งมีนะแอบขโมยกุญแจไปไขเอากล่องมา จำคืนนั้นได้ไหมคืนที่เราทะเลาะกันเป็นครั้งสุดท้ายที่รุ่งขึ้นออสการ์ก็จับรถไฟไปชิคาโก้เขาไปพร้อมกับพันธบัตรนั่นที่ลีโอขโมยมาให้เขา